พามาดู ผักอีตู่หรือใบแมงลักนะคะ ในกระถางนี้เขามี2ต้นนะคะ แล้วเขาบังแดดกันค่ะ ต้นเขาจะโตช้านะคะ ถ้าอยากให้โตเร็วๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ใส่กระถางละ1ต้นก็พอนะคะ แล้วเขาก็จะใหญ่โตเป็นพุ่มไวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกค่ะ ดินนี้เป็นดินเก่านะคะ ที่เราปลูกต้นหอมนะคะ เราก็จะพรวนดินหน่อยค่ะ เวลาเราปลูกต้นไม้นะคะ พยายามปลูกในช่วงเย็นนะคะ ที่ไม่มีแดดเท่าไหร่นะคะ เขาจะติดง่ายนะคะ และเวลาเอาเขาออกมา เราก็จะใช้มีดค่ะ จ้วงลงไปแบบนี้ค่ะ ตัดรอบๆแบบนี้นะคะ เขาจะติดง่ายค่ะ ตัดรอบๆต้น แล้วก็ล้วงเขาขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาขึ้นมาทั้งก้อนแบบนี้ รากเขาจะไม่ช้ำนะคะ แล้วเราก็แหวก ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ใส่ปุ๋ยให้เขาสักหน่อยค่ะ อันนี้เป็นขี้วัวหมักนะคะ อันนี้เราหมักน้ำค่ะ แล้วเขาแห้งไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดินที่เราไม่ได้วางกลางแจ้งค่ะ เอาเข้าร่มแล้วเขาแห้งค่ะ หลายวันเกินไปนะคะ เราก็จะเอามาใส่ทดแทนในหลุมนี้ ที่เราขุดออกไป แบบนี้ค่ะ เติมดินลงไปให้เขานะคะ ต้นนี้เขาจะได้โตไวเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็เอา ปุ๋ยขี้วัว คลุกๆใส่ลงไปเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้แล้วเราก็รดน้ำ แค่นี้ก็ได้เพิ่มอีก1ต้นแล้วจ้า